ใช้คำว่าขอบคุณทุกอย่างดีกว่า คือผมมองว่าตัวเองเราโชคดีเนาะที่ได้มาคู่กับเขาอะไรเงี้ยแบบผมไม่สนใจหรอกว่ามาเจอสมมุติว่าต้องไปคู่คนอื่นแล้วมันอาจจะดีกว่าตอนนี้หรือเปล่าหรือมันจะแย่กว่าตอนนี้คือมันไม่สำคัญเลยคือตอนเนี้ย ผมมองว่าคือมันดีมากๆแล้วมันค่อนข้างที่จะลงตัวแบบเขาไม่ใช่คนที่ แบบยังไงเขาไม่ใช่คนที่ พอมีชื่อเสียงแล้วแบบหยิ่งยโสอ่ะเขาแบบยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบได้ให้เราได้เรียนรู้จากเขาหลายๆอย่างถ้าสมมติว่าไม่อยู่กับคนที่ คิดไม่ไม่คิดที่จะพัฒนาผมก็อาจจะไม่พัฒนาตัวเองก็ได้อาจจะแบบอยู่เฉยๆแล้วก็ ไม่ได้คิดที่จะไปร้องเพลงไม่ได้คิดที่จะมี skill ไม่ได้คิดที่จะเล่นเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยก็ดีครับมันก็ นั่นแหละต้องขอบคุณจุดนี้ แต่ส่วนมากเขาจะเป็นทักษะทางด้านบันเทิงล้วนๆเลย เอามาใช้ทางด้านบันเทิงได้ดีเลย
ผมล่ะขอบคุณใช่ไหมครับ โอ้ก็อยากขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากเลย คือผมมองว่า ตรงเนี้ยมันมันมันดีดีที่สุดแล้วคือมันมันทั้งทำงานสนุกแล้วก็ได้เขามันมาเนี่ยมันคือความสบายใจอย่างหนึ่งเลย คือ <laughs> ไม่รู้อะผมเจอเจอสถานการณ์บางอย่างมาที่ผม ต้องอาจจะต้องไปเคยไปทำงานคนเดียวอะไรมาก่อนแล้วมันรู้สึก อาจจะเป็นอึดอัดแล้ว รู้สึกยังไงบางอย่างอ่ะคือเขามาเติมเต็มหมดทุกอย่างเลย คือความสบายใจตรงนั้นความที่เรามี buddy แบบคู่คิดว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยแล้ว ขอบคุณมากที่ ที่ยังไงอ่ะคอยสนับสนุนทุกอย่าง ตลอดทุกอย่างที่คอยรับฟังว่าทำอย่างนี้มันดีไหมทำอย่างนี้มันดีไหมเขารับฟังหมดเลยแล้วก็ขอบคุณที่เป็นตัวของตัวเอง แบบเนี้ย แบบยอมยอมรับเราในในวันแรกที่เราคุยกัน ขอบคุณที่ ที่แบบเราไม่ได้สนิทกันตอนแรกเพื่องานเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้แบบพอไม่มีเรื่องงานแล้วเราก็เราก็เป็นอย่างเงี้ยขอบคุณมากมันเป็นมันเป็นการทำงานที่ที่ดีมากดีมากเลยไม่ได้จบแค่งานมันก็ได้มิตรภาพ อีกใช่ครับนั่นนั่นแหละครับผม